สวัสดีครับ จากร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้านะครับผม ที่อยู่ข้างหน้านี่เป็นนาฬิกา Casio ของคุณผู้ชายนะครับ แต่แต่ว่ามันจะมาในขนาดที่ไม่ใหญ่มากครับเขาเรียกว่า boy size นะครับผมน่าจะเหมาะกับคนที่อยากได้นาฬิกาเรือนที่มันไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะตอนนี้แนวโน้มคนใส่นาฬิกาขนาดมันจะเล็กลงเรื่อยๆนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยขนาดมันจะประมาณ สามจุดแปดเซนติเมตรก็คือ สามสิบแปด มิลไม่ใหญ่มากนะครับ ลองดูไม้บรรทัดนิดนึงนะครับผมเนี่ยครับตัวนี้นี่ออกแบบมานะครับเป็นลักษณะสไตล์นาฬิกาแบบย้อนยุคเลยนะครับ ถ้าคนเคยเล่นนาฬิกาสมัยก่อนเนี่ยจะดูออกนะครับคือไอ้ประเภทที่ว่าหน้าปัดบนข้างบนเนี่ยมีวันที่อยู่วันอยู่ข้างบนเนี่ยแล้ววันที่อยู่ข้างล่างเนี่ยแล้วสไตล์หน้าปัดลายแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นนาฬิกาโบราณนะครับผมเนี่ยลองดูลายนิดนึงนะฮะตรงนี้นี่บนหน้าปัดนะครับจะทำเป็นสองชั้นนะครับมีชั้นบนเอ่อชั้นบนนี่คืออยู่ขอบนอกเนี่ยนะครับผมจะเป็นตัวที่ล้อมตัวกรอบเวลาไว้นะครับผมแล้วก็ชั้นล่างที่ลงเป็นร่องไปข้างล่างนิดนิดเดียวนะครับนิดเดียวจริงจะอยู่ตรงที่เป็นตัวหลักเวลานะครับตัวเข็มนะครับผมเนี่ยนะลองดูเห็นไหมมันจะมีสองชั้นนะครับอืม กันน้ำได้นะครับกันน้ำได้ห้าสิบเมตรนะครับผมบนหน้าปัดด้านในที่เป็นชั้นที่สองเนี่ยมันจะมีลายนิดนึงนะครับเป็นลายเส้นๆเล็กๆนิดนึงนะครับนะครับปลายเข็มสั้นเข็มยาวมีพรายน้ำนะครับให้มากลางคืนมันจะเรืองแสงด้วยนะครับผมขอบตัวเรือนนี่ขัดเงามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะออกเงาเงาวาวๆนิดนึงนะครับผมนี่อันนี้ขอบข้างก็ขัดเงามาเหมือนกันนะครับผมเป็นนาฬิกาใช้ถ่านครับแบบใช้แบบปกตินะครับผมถ่านหมดเปลี่ยนถ่านแค่นั้นเองนะครับเนี่ย ตรงที่เป็นบานพับตรงนี้ก็เป็นแบบแกะนะครับแบบใช้มาตรฐานทั่วไปนะครับผมนี่ฝาหลังนะเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี ครับหนึ่งปีพร้อมกล่องคู่มือใบประกันศูนย์หน้าปัดให้มาเป็นแบบสีดำคลาสสิกเลยนะครับผมเนี่ยถ้าโดนกระแสงมันจะวาวๆขึ้นนิดนึงนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะในบางมุมเนี่ยฮะเออนะ เดี๋ยวสตาร์ทขึ้นนิดนึงนะครับเป็นการใช้ถ่านอืม เดินปกติเนี่ยเรียบร้อยนะตรงหลักเวลานะครับถ้าเรามองเข้าไปข้างในนะฮะเห็นไหมฮะจะมีทำเหมือนสมัยก่อนเขาจะบอกหกสิบ ห้าสิบเป็นช่องวินาทีให้ด้วยนะครับสิบ ยี่สิบข้างในเห็นไหมฮะจะเป็นตัวเลขอยู่นะครับผมทำให้อ่านเวลาง่ายขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมเนี่ยนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคครับสนใจยังไงนะครับถ้าหานาฬิกาขนาดไม่ใหญ่ประมาณ boy size เนี่ยนะครับลองดูตัวนี้พิจารณาไว้ด้วยนะครับผมพี่ว่าโอเคนะคือหน้าตามันดูไม่จำเจเหมือนว่าไม่แบบไม่เรียบจนเกินไปครับมันมีสไตล์ของมันนะครับถ้าคนชอบสไตล์แบบย้อนยุคนิดนึงลองดูตัวนี้ด้วยนะครับผมอ่ะ สนใจยังไงครับทักทาง LINE ครับที่เขียนไว้นะครับหรือ add จากเบอร์โทรนะครับทำให้ถูกโทรมาปรึกษาพี่ได้นะครับหรือถ้าดูใน YouTube TikTok ทักมาถามได้นะครับเดี๋ยวพี่ตอบให้นะครับผมอ่ะหรือจะมาซื้อหน้าร้านครับร้านอยู่ในซอยบรมราชชนนีสิบเก้าแถวปิ่นเกล้านะครับเปิดทุกวันครับ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับเออสายตัวนี้ถอดไม่ยากนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นสายหนังก็ได้นะครับใครอยากเอาไปดัดแปลงไปเปลี่ยนสายหนังสายยางก็ได้นะครับผมขอบคุณมากนะครับจากร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้าไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ